กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Fortune Ox นะครับ มีเกมหนูก็ต้องมีเกมอัวนะท่านผู้ชมของคู่กันอยู่แล้วนะครับ สองเกมนี้นะ มา รอบนี้มาด้วยงบ สามพัน นะครับ bet แรกเหมือนเดิมเลยครับ สตาร์ทไปที่ bet ร้อยนะครับ มาลองดูซิว่ารอบนี้ผมจะรอดหรือเปล่านะครับ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Fortune Mouse นะครับ เมื่อกี้เข้าไปจัดมาแตกดีมากท่านผู้ชมได้กำไรก็เลยมาต่อเกมนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าไม่น่าจะไปต่อแล้วนะ พอดีเลื่อนผ่านเกมนี้มาพอดีนะครับ อ่ะ จัดสักหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม แต่ก่อนนี้ถือว่าเป็นเกมที่ผมชอบเล่นมากนะครับ จัดเป็นลูกรักเลยนะครับ แต่ว่าหลังๆมาก็ <laughs> ไม่ค่อยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันแตกก็ยังเป็นลูกรักเหมือนเดิมนะครับ มาดูซิว่ารอบนี้จะทำกำไรได้หรือเปล่านะครับ โยนหน่อยเพื่อน โอ้โห ทำท่าบ่อยเกิน <laughs> เกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่ล่อแม่งโคตรเก่งท่านผู้ชม โอ้โหเชี่ย เรียบร้อย <laughs> สะดุ้งเลยท่านผู้ชมถ้ามาเต็มแผงนะ เลิกแน่นอนนะ มา รอบนี้ได้มาที่ หกพัน นะครับท่านผู้ชมไปต่อเลยนะครับ ดูดิเล่นแป๊บเดียวนะจะแตกเกือบหมื่นแล้วนะฮะท่านผู้ชมไปต่อไม่รู้ว่าจะลดลงหรือเปล่านะ <laughs> ตอนนี้ออโต้ก็หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ มาสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็เสนอกันเข้ามาได้นะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใครที่เหงาๆก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมก็ตอบกลับทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ไหนที่เข้าไปอ่านนะ <laughs> แต่ว่าถ้าไม่ได้อ่านก็แปลว่าไม่ว่างนะท่านผู้ชม <laughs> ไปลุยกันต่อนะครับ มาตอนนี้ออโต้เหลือที่หกรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวหมดออโต้นี้ผมค่อยปรับ bet แล้วกันท่านผู้ชม รอบนี้ก็ขอสักหมื่นหนึ่งก็พอ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> วันนี้ก็อยู่กันที่ค่าย พี จี ทั้งวันนะครับ ยังไม่ได้แวะไปเล่นเกมค่าย พี พี เลยไม่รู้ว่ามีเกมไหนน่าสนใจนะ ช่วงนี้ก็เล่นสลับกันไปมานี่แหละท่านผู้ชมมีอยู่สองค่ายแหละที่ผมชอบเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นค่าย พี พี นี่ผมเข้าไปเล่นทีไรก็ส่วนมากนะ ผมจะปั้นเป็นทุนหนักมากกว่านะครับ เพราะว่าเกมค่าย พี พี นี่ผมเคยเข้าไปเล่นแล้ว หลายๆเกมที่ผมกดปั้นเอาเองนะมันไม่ค่อยแตกนะ ได้ลุ้นเข้าฟรียากนะครับ ส่วนมากเอาทุนเข้าไปเยอะก็ซื้อนะฮะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวขอลอง bet สองร้อยแล้วกัน ตอนนี้ทุนผมก็เหลือประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะท่านผู้ชม ไปต่อก็ขอให้มันบวกเพิ่มแล้วกัน เอาแล้ว เอาแล้วไง โอ้โหเชี่ย แม่งโดดให้ดีใจเฉยว่ะ เฮ้ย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  โยนหรือเปล่า อะไรวะ เฮ้ย ทำทรงเก่งว่ะท่านผู้ชม โอเคสวย เดี๋ยวมาที่ สองพัน นะครับ มา เดี๋ยวขอใส่ออโต้สัก สามสิบ รอบแล้วกัน น่าจะพออยู่มั้ง ถ้าไม่พอก็เลิกเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ช่วงนี้บอกเลยว่าผมเข้ามาเล่นทีไรนะ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะฮะ ส่วนมากก็จะใช้เป็นสูตรออโต้ สามสิบ รอบตลอดเลยนะครับ บางทีก็ลองกดปั้นเองก่อนนะ ถ้ากดปั้นเอาเองแล้วมันไม่แตกก็ใส่ออโต้นะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ เฮ้ย ทำไมแม่งไม่โยนสักทีวะ
六六六
มาตอนนี้ออโต้เหลือที่ สิบสี่ รอบเลยครับท่านผู้ชม จะรอดหรือไม่รอด จะร่วงหรือไม่ร่วงนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ขึ้นที่ bet สองร้อยนะ bet นี้ไม่แตกก็ไม่น่าจะรอดนะครับ แต่ว่าถ้ารอดก็ไม่กล้าเพิ่ม bet แล้วแหละท่านผู้ชม อุ๊ย ไอเชี่ยดอกนี้ เฮ้ยติดว่ะ ติดว่ะท่านผู้ชม มาเถอะเพื่อน เต็มแผงหรือเปล่า คูณสิบนี่ผมเลิกเลยนะ จะเป็นตัวถูกตัวแพงก็ไหลมาให้หมดเลยท่านผู้ชมเอาหมดเลย <laughs> เฮ้ยเชี่ยหรือว่าจะเป็นประทัดวะ <laughs> ประทัดนี่บอกเลยว่าได้บ่อยมาก อันที่เป็นตัวถูกๆหรือว่าตัวกากๆนะฮะท่านผู้ชม เกมเสือเหมือนกันนะครับ เวลาโดนตัวแพงนะท่านผู้ชมเหมือนลุ้นให้ดีใจเฉยๆนะ แต่ว่าแม่ง อื้อหือ กว่าจะโดนเต็มแผงให้ก็ยากเหมือนกันนะครับ บางทีมันลงให้ก็แม่งลงไม่เต็มอ่ะท่านผู้ชม สุ่มนานแบบนี้ผมว่าน่าจะโดนตัวถูกแน่นอน ไอ้เชี่ย อั่งเปา โอ้โห สองหมื่น เช็ดโด <laughs> ว้า สะใจว่ะท่านผู้ชม สะใจว่ะ กว่าจะโยนให้ อื้อหือ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับ ช่วงนี้ว่ะมันแม่งไม่ค่อยโดดว่ะท่านผู้ชม เป็นฤดูผสมพันธุ์หรือเปล่า <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเอาออโต้ให้มันหมดแล้วกัน ตอนนี้มีเศษประมาณ สองร้อยนะฮะท่านผู้ชม โอ้โห ดูดิ กำไร สองหมื่น เศษหมดนี่มันจะลดลงเท่าไหร่วะ อ่ะ เอาออโต้ให้หมดแล้วกัน มาเดี๋ยวจบเกมนี้ผมว่า อืม น่าจะไปต่ออีกสักเกมนะท่านผู้ชมตอนแรกผมคิดว่าไม่น่าจะไปต่อแล้วนะ ก็เลยมาต่อเกมนี้นะ <laughs> โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ